สวัสดีครับพี่น้องสบายดีจ้า ตอนนี้เราก็ซื้อข้าวข้าวเจ้ามาเนาะเอาไว้ ซื้อข้าวเหนียวมา สิบเจ็ดโลห้าร้อยห้าร้อยบาท แล้วก็ซื้อหวดมาหนึ่ง ราคามาหนึ่งนะพี่น้อง ราคา <laughs> วันนี้สองร้อยพี่น้องหวดสี่สิบบาทเนาะ แล้วก็ได้มาคุ้งมานำเนาะมื้อนี้สิทำการ นึ่งข้าวกินเนาะพี่น้อง นี่ก็มันเผาเก้าบาทเลยดูดีมันเผา มามา เออ
ถ้วยหนึ่งพอ
พอแล้วพอนี้ เดี๋ยวกินเดี๋ยวใส่นะตอนนี้เนาะ สองเดือนจะพอว่าดูดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิทำการเจาะ เจาะก้นมันก่อน เจาะก้นมาหนึ่งแล้วก็สิไปวางลงหม้อกระทะเนาะ เพราะเราบ่มีหม้อเตาถ่านน่ะนะ โอ้เราบ่มีเตาถ่านสิได้เฮ็ดอันนี้เอา ไป ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
เจ้าคนมันเด้อบัดนี้ ปากง่ายอยู่เว้ย มันนี่คือบางเป็น มันสิสุกไปกว่าเฮ็ดตอนนั้น เฮ็ดตอนนั้นเอาผ้าขาวโปกมันสุกนั่นสุกนั่นได้กิน
แหม เป็นไงเรียบร้อย <laughs> โอเค
อ่ะเดี๋ยวพวกมัน
สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุทุกคน มาหนึ่งเขาร่องบอดไหมพี่น้อง โอ้ย
มันเป็นตาหัวแท้เนาะหัว เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งไกลๆสิ
เอาออกกันตีล่ะ เอาหัวขึ้นเทิงไว้พุ่น เอาหัว
นี่
เอาหัวน่ะออก
อ๋อให้จ้ะ
โอ้
ล่างนี่เอ๋บนน้ำเนี่ย
เบิ่งสูตรหนึ่งเขาเลย
เอาจิบุเฮียลุงดุม
บ่เฮ็ดเอา ชีวิตในเมืองใหญ่พี่น้อง
น้ำหลายขวดนะมึงเนาะ
มันบกก็คอยตึงออกตัวเนาะ
ตามมาตามมา โอ้ เป็นตาได้กินบ่พี่น้องเอ้ย คอยก็ว่ามันสิดีกว่าตัวใส่ขานะโอ้บ่ถึง
ยับเข้าอีก สิได้กินข้าวอยู่บ่น้อมื้อนี้ พับ เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวถามตอนมันสุกว่านี่ก็ไม่ไม่ช่วยเขาเฮานี่เฮาเฮ็ดใหม่ๆได้เนี่ยว้ายตะวันมา มาสวยไว้ มาถือกล้องกันสิช่วยนี่ จิกแล้วเนาะ จิกแล้วบ่
บ่ทันได้ซี
โอ้
ช่วยได้โลดมันถึงแต่ว่า
นี่ว้ายงามปัญญังเลย นี่ <laughs> ไม่ช่วยเขาเฮาเฮ็ด คือหลามวงประจัน โอ้ยออนดีดูดี มาข้าวเดียวหนึ่งสองชั่วโมงเอง เวลาเฮาอัดคลิปนะคืออ้ายมักแล่นมาอะไรได้อันนี้
แซ่บบ่เขาไหม
อืมเอามาประมาณ
เอาดีๆเด้อบ่ได้กินแดงเด้อมื้อนี้เด้อ วาย
เรียบร้อยทางลงเก็บเปียกใช่ไหม ยังหอยยังหอย
ฮะมึงเอาออกเออเอาตำ
หิวข้าว
หนึ่งข้าวสุกแล้วก็มาตำหมักแตงนะพี่น้องให้น้องสาวตำหมักแตง ตำโลดนะตำสบายโลด ทอดปลาหมึกก็แล้วแหละ ตำหมักแตงบัดนี้เนาะ ซีมซีมบ่ต้องตำเผ็ดหรอกว่าเจ็บท้องอยู่ <laughs> กินได้ผู้กินบ่
เบื่อแล้ว
หืม
เบื่อแล้ว
ไปกินเลยเนาะ มาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ตำแตงแล้วก็ ขัวปลาหมึกพี่น้องเนาะนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วก็ กินกันเลยพี่น้องเต็มเลยมามามาเด้อ เตรียมกันนะพี่น้องมามา ฝากกดไลค์กดใจให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายสบายดีสวัสดี